สวัสดีครับนานะครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง FUN FISHING CHANNEL อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาแชร์วิธีการผูกตาเบ็ดนะครับ ด้วยวัสดุที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะครับ ก็คือ การใช้ วัสดุที่อยู่ใกล้ๆตัวเรามาทำเป็น เครื่องช่วยอุปกรณ์ช่วยในการผูกตาเบ็ดนะครับ ก็คือ คัตเติลบัดนี่เองนะครับผมก็จะใช้คัตเติลบัดเป็นตัวช่วยในการม้วนสายและก็ผูกสายนะครับ เข้ากับตัวเบ็ดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็วิธีก็ไม่ยากนะครับ โดยที่ให้เรานะทำการปาดนะครับ ปาดปลายนะครับ ให้เป็นปากฉลามนะครับ ก็ฝั่งหนึ่งก็จะยาวหน่อยนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าไอ้ฝั่งที่ยาวเนี่ยเราไว้ในการ สอด ปลายสายนะครับ ให้มันทะลุไปฝั่งตัวเบ็ดนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งก็ให้สั้นหน่อยเพื่อที่จะล็อกตัวเบ็ดไว้นะครับ ก็ในการทำงานที่ใช้ของมีคมก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ฝั่งหนึ่งยาวนะครับ แล้วก็ฝั่งหนึ่งสั้นนะครับ แต่ก็สั้นอีกสั้นกว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะครับ ให้ลึกเข้ามาไม่ใช่สั้นประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดที่จะใช้ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นตัวเบ็ดที่เล็กๆนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ว่าใหญ่ๆเนี่ยมันก็ ผูกง่ายกว่านะครับ ส่วนเล็กๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับพอใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราใช้เอ็นนะครับ พันสายตรงนี้นะครับ ก็วิธีทำนะครับ ก็จะจับเอ็นนะครับ เข้ากับอีก ด้านหนึ่งนะครับ นะครับ แล้วก็สายนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เหลือนะครับเราก็ สายเราก็ เอามาเกี่ยวนะครับ สายเราก็เอามาเกี่ยวตรงนี้นะครับ แล้วก็พันไปครับ ตรงนี้เราก็จับแน่นๆหน่อยก็ได้นะครับ พันรอบนะครับ 2 3 4นะครับ 3-4 รอบก็พอนะครับ เพราะเบ็ดตัวเล็กนะครับ แล้วก็เราก็ส่วนปลายนะครับ แทงกลับเข้าไปนะครับ ในช่องที่เรา ทำไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันก็ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ มันก็จะหลุดออกมานะครับ นี่ตาเบ็ดหลุดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ดึงสายไปเรื่อยๆนะครับดึงปม ดึงไปจนชนนะครับ แล้วค่อยดึงนะครับ นะครับก็จะได้แล้วนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆครับแป๊บเดียวนะครับใช้อุปกรณ์ใกล้ๆตัวเรานะครับ นี่นะครับ นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับอย่าลืมนะครับว่าเทคนิคก็คือว่า ให้ ฝั่งหนึ่ง ลึกนะครับเห็นไหมครับฝั่งนี้จะลึกนะครับและอีกฝั่งหนึ่งจะตื้นเพื่อล็อกตัวเบ็ดไว้นะครับ ล็อกตัวส่วนที่เป็นตัวโค้งของตัวเบ็ดไว้นะครับ และเพื่อให้ก้านมันเข้าไปข้างในนะครับเนี่ยครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราพันปุ๊บเราก็จะได้สอดสายกลับเข้ามาเพื่อดึง นะครับ โอเคนะครับก็เป็นอุปกรณ์ใกล้ๆตัวนะครับพอเรามีกล่องปุ๊บ เราก็ใส่ในกล่องได้นะครับ พอเรามีกล่องพวกนี้ปุ๊บเราก็เก็บไว้ในกล่องได้นะครับ นะครับเนี่ย เก็บไว้นะครับทำไว้ทั้ง 2-3 อันเผื่อๆไว้นะครับ ก็เป็นคลิปมาแชร์กันเล็กๆน้อยๆนะครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาดคลิป ถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ